มีน้องๆบางคนที่มาลงทะเบียนเอาไว้
ฮะ
พอเห็นปั๊บเกิดอาการรู้สึกว่าไม่มั่นใจ มีวิธีแนะนำอย่างไรให้น้องบอกขึ้นมาเลยน้องไม่ต้องกลัว อ่า
ให้ดู Mr.Morgan เป็นตัวอย่างนะครับ
ร้องไม่ได้สักเพลงแต่ก็เล่นได้
ฝีมือไม่ได้เรื่องแต่ว่า
<laughs>
ไม่ยอมเด็ดขาดถ้ามีเวทีแล้วเนี่ยนะฮะ
เออ ค่ะ
อย่างน้อยเราสะพายกีตาร์เอาเท่ไว้ก่อน
อ่าฮะ
นะฮะเรื่องเล่นเก่งไม่เก่งอย่าไปซีเรียส
ค่ะ
จริงๆแล้วโอกาสเนี่ยมันมาทุกเวลาครับถ้าคุณคว้าไว้ก็ได้แต่ถ้าหากว่าเราคิดว่าเวทีนี้โอ้มันเทพทั้งนั้นเลยที่มาเล่น
ใช่แล้ว อ่าฮะ
คุณต้องคิดใหม่คิด
อย่าไปคิดอย่างนั้น
ต้องคิดว่านี่แหละเราจะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่เทพเขาอยู่นี่แหละแล้วเรื่องอะไรเราจะไปอยู่กับมารกับปีศาจนะครับ
ใช่ ค่ะ ถูกต้องพอน้องเข้ามาปั๊บเขาบอกว่าไงบอกหุยพี่ ทีมงานบอกไม่พร้อม
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาได้ไหม
อ่ะ Mr.Morgan จะแนะนำให้นะครับว่า
ว่า
จริงๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเวลาของคนเราเนี่ยมันมีไม่เยอะ
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับเรามีเวลาแค่ สองสาม วิเท่านั้นในชีวิตคือ
ค่ะ
หายใจเข้าและหายใจออก
ใช่แล้ว
เวลาหายใจออกแล้วไม่หายใจเข้าตาย
ตายค่ะ
หายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกก็ตาย
ใช่
เรานอนหลับเราตื่นขึ้นมาถือว่าเกิดใหม่นะครับ
อ่าฮะ
ถ้างั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องคิดว่าเราเองเนี่ยมีเวลาสั้นนิดเดียว
ค่ะ
เวลาเขาบอกว่านี่คือเวลาของคุณ เวลาของคุณเวลาของคุณคุณต้องรีบจองเลยอย่างผมเนี่ยผมไม่มีไม่มีใครมาบอกว่านี่เวลาของคุณไม่ผมเสนอหน้าเข้าไปทันที
อือฮึ เข้าไปเลย
เวลาของผม
ฮะฮะ เขาบอกว่าบางที
เพราะมีเพราะมี ผมจะบอกให้นะ
ว่า
มนุษย์เราเนี่ย
ค่ะ
ไม่ค่อยจะไปส่งเสริมใครกันมากมายหรอก
ค่ะ
เขาจะมีแต่ว่าไอ้นี่ไม่ใช่เพื่อนเราออกไปไอ้นี่เพื่อนเราเข้ามาไอ้นี่ไม่ใช่เพื่อนเราออกไปไอ้นี่เพื่อนเราเข้ามาฉะนั้นถ้าเรารอบอกว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงคิวเราไม่ได้เกิดหรอกครับ
อ่าฮะ
เราต้องฉกฉวยโอกาสทันทีที่มี
ใช่อย่าให้เวลามันหลุดลอย
นะครับ ใช่
นะฮะเขาบางคนเขาบอกว่ามีโอกาสไม่มีเวลา
ครับ
มีเวลาไม่มีโอกาสแต่เวทีแห่งนี้มีทั้งโอกาสและ
มีเวลา
มีเวลา อ่า นี่ล่ะ เออนี่ถ้าเกิดว่าไม่คล้องคอไว้หลุดไปอยู่ที่หัวมือกลองแล้ว
ไม่เป็นไรเขาทำประกันไว้แล้ว
ทำประกันแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อขึ้นมานี่ทำประกันทุกคน
ทุกคนที่มาเล่นกับ Mr.Morgan ประกันชีวิต
ประกันชีวิตไทยฮะ
ล้านกว่าบาททั้งนั้น
นั้น
ครับ
มีประกันด้วย
เพราะอาจจะโดนยิงได้ทุกเวลา
โอ้ยแต่ว่าพี่ตอนพี่ไม่มานะ
ครับ
น้องๆที่ขึ้นมานี่แบบสุดยอด ตอนที่พี่ไม่อยู่
ก็ ครับตอนผมอยู่ไม่สุดยอดใช่ไหม
ตอนพี่อยู่ก็สุดยอดแล้วพี่ไม่อยู่สุดยอดยิ่งขึ้นอีก
อย่างนี้นะครับ เวทีนี้เนี่ยนะครับเราจะไม่ใช่แค่มาดูดนตรีกันอย่างเดียวผมเนี่ยจะมาพูดมาคุยให้น้องๆที่เขาเล่นไปเนี่ยนะครับได้รู้ว่าเขาควรจะปรับปรุงยังไงได้บ้าง
อ่า ค่ะ ค่ะ เออฮะ
นะครับที่สำคัญก็คือว่า เวลาประการแรกใช่ไหมประการแรกโอกาสมาแล้วต้องรีบคว้าไว้นะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ที่สำคัญอย่าไปโอ้อวดอย่าไปดูถูกคนอื่นนะครับเราเป็นนักดนตรีเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
ผมจะเล่าให้ฟังว่าแวนแฮเลนใครรู้จักไหมครับแวนแฮเลน แวนแฮเลนคนนี้ครับคนที่เขา
นี่ต้องดูเป็นตัวอย่างเลยนะ เออ
คนที่คิดลูก tapping นี้ขึ้นมาคนแรกของโลกครับ
อ่ะฮะ
ตอนเขาคิดได้ใหม่ๆเนี่ยเวลาเล่นคอนเสิร์ตนะครับเขาเล่น
ค่ะ
พอถึงตอนไฮไลท์ที่เขาคิดได้ครับเขาเล่นอย่างนี้ครับ
ทางนี้ทางนี้ <laughs> ทางนี้
เขาไม่ให้ใครดู
อ๋อ
เพราะเขาเป็นคนคิดขึ้นมาคนแรกครับ
ค่ะ
ยี่สิบปีผ่านไปแวนฮาเลนออกมาแถลงข่าวแบบน้ำตาไหลพรากๆว่าผมเสียใจมากที่วันนั้นเนี่ยผมทำอย่างนั้น
อ่ะฮะ ทำไมคะ
เป็นการมีความรู้และไม่เผยแพร่ให้ชาวโลกเขาได้รับทราบ
อ๋อ
ฉะนั้นกลายเป็นเรื่องที่น่าน่าเสียดายฉะนั้นเมื่อเรามีความรู้แล้วเนี่ยครับต้องเผยแพร่อย่างพี่ๆเขาที่มาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องมาเล่นให้น้องๆฟังครับ
ค่ะ
น้องๆก็ต้องมาเล่นให้พี่ฟังแต่เราจะไม่โอ้อวดกันเราจะไม่บอกว่าเราจะ
ใช่
ไปข่มคนนั้นไปข่มคนนี้นะฮะมิสเตอร์ไปดูในเคเบิลไปดูใน
นะฮะ Mr.Morgan
YouTube ก็ได้แต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
คนที่จะมาเล่นดนตรีนะครับอันดับแรก
อ่าฮะ
อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะครับอย่าไปโอหังยะโสอย่าไปโอ้อวดอย่าไปบอกว่าเอ้ยพี่นี่เล่นกีตาร์ตัวละแสนหกด้วย
ค่ะ อ่า
พี่มีเอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยใหม่สุดของโลกมาเลย
เออ
แต่มันไม่มีประโยชน์หรอกครับถ้า
มันไม่เกิดประโยชน์ใช่
ถ้านิสัยแย่ๆนะครับเพราะอะไรครับไปเล่นที่ไหนใครก็ไม่ชอบ
เพื่อนมันไส้อีก
ใช่เผลอๆโดนเคลี้ยงอีก
อ่ะเอาเหรอตายคาที่อีก
ใช่
ตายตายหน้าที่เลย
นักดนตรีระดับโลกหรือว่าระดับประเทศเวลาเขาเจอกันเขานิสัยดีมากแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่ตั้งเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ไม่ว่าใครก็แล้วแต่อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยต้องอ่อนน้อมถ่อมตนอย่าไปโอ้อวดฉะนั้น
ใช่
Mr.Morgan ฝากไว้เลยว่าเวลาเราต้องการความรู้
ค่ะ
ไปถามเขาพี่ครับเล่นยังไงเออพี่ครับผมผมเล่นอย่างนี้ถูกไหมหรือว่าพี่มีวิธีการฝึกฝนยังไงบ้างนะครับ
เออ ค่ะ
มีคนมาบอกว่า Mr.Morgan ครับผมอยากเล่นแบบเร็วๆ อยาก
<laughs> เขารอรับตั้งนานแล้ว
เชิญยิ้มเชิญยิ้ม